ทำไมเวลามีปัญหาชอบร้องไห้
ไม่ได้ชอบ
แต่มันเป็น feeling อะ
ทำไมฉันถึงร้องไห้พร่ำเพรื่อนักวะ อะไรสะกิดนิดสะกิดหน่อยก็ไหลตลอดเลยอะแกช่วยฉันหน่อยดิ แกเป็นหมอนะเว้ย
ปัญหาของแกมันมาจากโรคภัยไข้เจ็บซะที่ไหนล่ะ มันมาจากความรู้สึก ชีวิตมีปัญหาปะล่ะ
ไว้ขนหน้าอกเลยเหรอ
จะเป็นแมนเนี่ย อาจจะต้องมีเก๊กส่งหน้าให้ดูเข้มขึ้นบ้าง
นานา
โอ้ย
พ่อ
ครึ่งจมูกครึ่งปาก
แกอาจจะมีลูกไม่ได้แล้วว่ะ
เพราะ
แกเป็นโรคมดลูกเก่า
อะ มันเก่าได้ด้วยเหรอวะ
โบท็อก
ฮะ
หน้ายังตึงได้มดลูกฟีบๆทำไมจะตึงไม่ได้วะ
ฉันกลับละ
ใครกลับกูก่อน
โอ้ พ่อโอเคไหมอะ
อืมเพราะว่าหน้าฝหวานขึ้น
อ้าว แล้วอีกคนให้ฉีดตรงไหน
ไม่เอาแล้วนะ มันไม่ใช่อ่ะ
พ่อบอกว่าใช่ มันเป็นนวัตกรรม
ดีเลยละพ่อ ปากพ่อเก็บน้ำไม่ได้แล้วอะ
ถ้ามันจะหมดอายุอ่ะ ก็รีบใช้สิวะ
แล้วจะให้ทำยังไง
คนเขาจะท้องก็ทำไงกันล่ะ
แล้วจะไปทำกับใครอ่ะ
นี่เรากำลังจะเสียตัวเหรอเนี่ย เอาหน้า จะได้ไม่เสียเที่ยวไง จะดีเหรอ มันอาจจะเพลินก็ได้ ยอมเขาตอนนี้ ก็ยอมเขาตอนแต่งงานแล้ว มันก็เหมือนกันนะเนาะ นี่กูพูดคนเดียวนะเนี่ย จักรจี อย่าถอดกางเกงอะไม่ถอดได้ไหมอะอย่าใส่ไปกว่านั้น อย่าใส่ไปกว่านั้น
ฉันแย่เธอก็ง้อดีๆง้อฉันง้อฉันหน่อยนะเตือนหน่อยสิ ขอดีๆเขาแค่เป็นคนสำคัญ
ทำไมแกไม่อยากมีลูก
ฉันมีความรักได้แค่หน่วยเดียวอะ
เออ
ก็ถ้าเจอคนที่รักแล้วก็จะรักได้แค่ทีละคนอะแล้วถ้าวันหนึ่งมีลูก ถ้าต้องรักทีเดียวสองคน กลัวทำไม่เป็นว่ะ
นะคนดีเขาเพียงใจเธอมีฉันและแก
เราขอโทษนะ จะว่าจะด่าเรายังไงก็ได้อะ
ไม่ด่าเธอหรอก ไม่มีวัน
แล้วถ้าสมมติว่าด่าจะด่าว่าอะไรอะ
อีดอกเห็ดอีเตอร์แอปปะเนี่ยถามจริงถ้าเป็นหวงตัวถ้ากูมีแฟนจัดไปเลยแบบแรกๆแต่งตัวแรงๆรักสนุกไม่คิดมากกลับบ้านดึกได้อีเห็ดเพาะ ถ้าเราจะด่าก็คงด่าประมาณนั้นนะแต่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 นี่เราไม่ได้ด่านะคือสมมุติอะ
นะคนดีเขาเพียงใจเธอมี
ก็คืออยากเล่าเรื่องของคนที่น้ำตาไหลง่ายๆครับขี้แงอะไรเงี้ยก่อนที่จะแก้ปัญหาก็จะร้องไห้ก่อนอะไรเงี้ยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมนุษย์เราถึงต้องร้องไห้ด้วย คุณนายโฮเป็นผู้หญิงที่ขาดความสำคัญขาดการได้รับความสำคัญเวลาอยู่ที่บ้านเขาเป็นบุคคลที่ไม่สำคัญที่สุดในบ้าน พอพูดถึงคุณนายโฮเราอาจจะนึกถึงผู้หญิงที่ร้องไห้เก่งแต่แค่นั้นอาจจะไม่พอสำหรับคุณนายโฮเพราะว่าคุณนายโฮเดินเป็นหนัง comedy ที่เป็น comedy สุดขีดครับมันไม่ใช่หนังหวานดังนั้นการเป็นร้องไห้แบบ comedy เนี่ยน้ำตาไหลไม่ใช่แค่ประเด็นที่เราต้องการแล้วไงเราต้องการยอดฝีมือชมพู่เป็นจอมยุทธแล้วกันเขามีฝีไม้ลายมือในการแสดงอะไรเงี้ย
พูดอะไรเนี่ย ทำไมเราสาวแค่นั้น
ได้ได้
แล้วพอมาดูเขาดีไซน์การร้องไห้ของเขาแล้วก็รู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เรากังวลว่ามันจะยากอ่ะมันกลับง่ายแบบไม่น่าเชื่อ
ฉันแงเธอก็ง้อดี